อ่ะอย่างเช่น อย่างเช่นนะอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่าง เป็นห่วงจังทีครับ เพราะว่าเห็นไม่สบายบ่อย อ่า สมมติหรือเป็นห่วงพี่ไทยจังครับเพราะเรียนหนักมากเลยแบบนี้นะครับอ่ะใครตอบก่อนดีอาจินมุกตอบก่อน
พี่ครับ
ครับจินมุกเป็นห่วงใครดีครับ หลังจากที่เมื่อกี้วิ่งเอากลวยไปถึงไกลเลย
ผมต้องตอบคนที่เจ็ด
พี่ตอบคนที่เจ็ดหรอ
ใช่ครับ
เอาใหม่งั้นกลับมา
ครับ
บอกอย่างนี้เหรอคุณมุก
อ๋อรันคิว
กลัวไม่ถูกเลย
บอกไปเลยว่าพี่ขอโทษ
มันต้อง
มีมือด้วย
เออ พี่อ๋องค่ะผมต้องตอบคนที่เจ็ด
ผิดคิว
อ่ะคอปเปอร์คราวนี้ถูกชัวร์คอปเปอร์ตอบก่อนเลย
ครับเดี๋ยวผมขอดูหน้าเพื่อนก่อน
จ้ะใครดี
เออผมขอเลือกเลือกจังครับเลือกจัง
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า
จังเพราะอะไร
อย่างที่พี่อ๋องพูดไปครับคือเขาป่วยบ่อยไง
เออ
ล่าสุดก็เพิ่งเป็นอะไรนะคือเอ๊ะ
Yeah, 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 man. Yeah, yeah. I know, I know.
ใช่คือตั้งแต่ตั้งแต่ผมรู้จักกับจังมาเนี่ยจังป่วยเข้าโรงพยาบาลแบบเป็นไข้หวัดใหญ่มาประมาณสองรอบสามรอบใช่ไหม
ค่ะ
อยากขยี้สิครับพี่
ผมก็เลยแบบเป็นห่วงเขาอยากให้เขาแบบว่าไม่อยากให้เขาป่วยครับอยากให้เขาแบบเออแข็งแรงเพราะว่าเขาก็เป็นรุ่นน้องประสานมีผมนะครับ
ผมเหมือนกันครับระวัง
ต่อจ้าพุทธชัยครับ
ครับผม
พุทธชัยห่วงใครดีลูก
เอ่อผมเป็นคอปเปอร์แล้วนะคอปเปอร์แล้วอ๋อคือต้องต้องเล่าย้อนความเป็นห่วงเรื่องเงินในกระเป๋าครับ
ครับ
เล่าย้อนความก่อนช่วงนี้คอปเปอร์เนี่ยฟิตหุ่น
จ้ะ
ฟิตหุ่นแล้วแบบไซส์ตัวเองใหญ่ขึ้นแบบ
อ่า
body ใหญ่ขึ้นก็เลย
อยากให้ดู feel แบบมีกล้าม
ใช่ใช่แล้วเหมือนแบบก็เลยต้องเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้า
ครับ
ล่าสุดก็เลยแบบมาถามว่าอุ้ยใส่อะไรดีถึงจะเท่ถึงจะ taste อะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยแบบเห็นช่วงนี้ช้อปปิ้งอยู่ว่าเป็นห่วงเงินในกระเป๋านะเพื่อนนะ
ได้ได้เป็นห่วงเงินในกระเป๋าไหนคอปเปอร์เบ่งกล้ามสิลูกหนึ่งสองสามเพิ่มเออมันต้อง feel นี้มันต้อง feel นี้ต่อจ้ะพี่ฮาร์ทครับ
ครับ
พี่ฮาร์ทเป็นห่วงใครที่สุดครับในวงของเรา
อ่านี่เลยนะครับผมห่วงนะ
มาร์คคริสทำไมเป็นห่วงมาร์คคริส
ผมอยากให้เขากินน้ำเยอะๆครับ
อ่ากินน้ำเยอะ
อาจจะงงเพราะอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือ
ๆมาร์คหนูไม่ค่อยกินน้ำเหรอลูก
ผมว่าผมก็กินน้ำเยอะอยู่นะ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังสองสามวันที่แล้วเนี่ยเขามาห้องห้องซ้อมแล้วแบบเขาพูดแบบพูดไม่ค่อยชัดไหนพูดยังไงลองยกตัวอย่าง
สวัสดีฮะ
นี่เขาพูดอย่างนี้จริง
ไม่จริงไม่ชัดหรอ
สวัสดีฮะซ้อมยังไงบ้างวันนี้ผมงงเลย ผมถามเขาเป็นไรเขาบอกเป็นร้อนใน
อ่าร้อนในก็ต้องทานน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่ก็เลยแบบ กินน้ำเยอะๆนะครับ
โอเค
ครับผม
นะครับ เอเอครับ
ครับผม
น้องเอเอเป็นห่วงใครที่สุดครับในวงของเราครับ
เป็นห่วงพี่ไทยก็ได้ครับ
พี่ไทยทำไมทำไมเป็นห่วงพี่ไทยครับ
คือแบบเป็นห่วงลิ้นพี่ไทยครับ คือแบบพี่ไทยเขาพูดเร็วมากบางครั้งก็เบลอเร็วมากเลย
จ้า
เมื่อกี้ยิ้มแทบผมไม่ทันเลยพี่แล้วก็ยัง
ไม่เชื่อหรอกน้องไทยนั่นนะพูดเร็วไหนไทยพูดให้แบบฟังสิ
ผมก็วันนี้ครับผมจะมาแล้วจะแสดงครับ
ก็คือเป็นห่วงเป็นห่วงพี่ไทย
ใช่ครับ
นะครับพี่ไทยนะครับพี่ไทยเป็นห่วงใคร
เป็นห่วงพี่อรันแล้วกัน
ห่วงพี่ไทย
อ่า เอาแบบเอาแบบฮ่าๆหรือแบบสาระจริงจังเลยเอาแบบไหน
เอาทั้งสองอย่างขอฮาก่อน
แบบฮาเหรอ
เอาฮาเลยนี่เตรียมขำแล้วนะ คุณคุณเตรียมมาทั้งสองแบบหรือเปล่าครับ
ผมเดียวแบบเดียวดิเอาแบบสาระดีกว่าเพราะแบบแบบฮานี่เดี๋ยวนี้เริ่มแห้งแล้ว
เออ เออ
แห้งบ่อยเอาแบบแบบสาระคือว่าพี่รันเนี่ยเขาชอบมาบอกผมว่าแบบไอ้ไทย you แบบ you I เนี่ย I เหนื่อย I ช่วงนี้ I อย่างงู้นอย่างงี้งั้น
เออ
บอกพี่รันว่าเออพี่รันแบบให้พักผ่อนเยอะ
ครับ
ครับผมพักผ่อนเยอะเพราะแบบว่าเป็น leader ไงแบบว่าเรียนด้วยขับรถอะไรเงี้ยก็อยากบอกแบบเวลาขับรถก็แบบอยากให้ค่อยๆขับอย่าขับเร็วแล้วก็แบบนอนเยอะอะไรอย่างงี้กล้าม
อืม
สา
จะโตครับผม
สาระเฉยเลย
โอเค
สาระสาระ
สาระ
เรามาจริงจังบ้างดิ
เพราะว่าเป็นเป็นหัวหน้าด้วยเป็น leader ด้วยนะครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอก็จะได้มีสติในการคุมแบบว่าเหล่าบรรดา
yeah
member ของเรานะครับโอเคเน็กครับเน็ก
ครับครับผม
ครับผมเออ
เน็กห่วงใครมากที่สุดครับในวงของเราครับ
ผมเลือกผมเลือก เอ เอ แล้วกันครับผม คือคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับผมแบบเป็นห่วงอยากให้น้องระวังตัวมากขึ้นช่วง
ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้น
ช่วงนี้ เอ เอ ซุ่มซ่ามนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีสองเหตุการณ์เกิดขึ้น
อะไรครับ
ก็คือพอมาถึงที่นี่ เอ เข่าชนกับกระเป๋าเดินทาง
โอ้
หนึ่งน้องบอกเจ็บมาก แต่ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้วนะลูกนะเอ
เออย่างอีกอย่างที่สองคือเอบอกว่าเอกัดลิ้นตัวเอง
ครับ
นี่ไงบอกพี่พูดเร็วบอกพี่พูดเร็วเอพูดเร็วหรือเปล่า
ไทย
ขอโทษ
แค่นี้เองอย่าเอาคืนน้องสิ
เอาไหมไม่เอา
เออเอเอพูดเร็วเหรอครับทำไมกัดลิ้นตัวเองอ่ะลูก
ก็พูดเร็วเหมือนกันครับ
อ๋อแล้วกัดลิ้นตัวเองแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกดีมากครับ
ดีขึ้นแล้วเนาะ
ใช่
เป็นแผลแล้วตอนนี้
ไม่เป็นครับ
ยังไม่เป็นเนาะแต่ว่าเผลอกัดลิ้นตัวเองไป
ใช่ครับ
โอเคเอาเป็นห่วงพี่เอเอนั่นเองนะครับพี่เน็กซ์นะครับเอาล่ะต่อไปจินบุ๊กครับถึงแล้ว
เออ
ถึงแล้วก็ยังชั่ว
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนจะไปเป็นห่วงเป็นห่วงใครเนี่ย
ครับ
ผมว่าเพื่อนหกคนที่เพิ่งพูดไปเนี่ย
จ้า
น่าจะต้องไปเตรียมตัวก่อน
อ่า
ไม่รู้ทำไมอาจจะมีโชว์พิเศษนะแบบ unit อะใครที่รู้ก็อาจจะรู้แล้วแต่
ไม่รู้ไม่รู้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวทีเนี่ย เดี๋ยวน้องจิน กับพี่อ๋องจะดูแลเองครับ
เอาคนนี้ด้วยจ้า
สวัสดีครับน้องจีนน้องจีน
บ๊ายบาย